ในที่สุดความฝันของใครหลายคนก็เป็นจริงนะครับ คือการได้เห็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่ 3 ของเบจิต้าแบบ Official นั่นเอง โดยที่ไม่ต้องไปดูภาคอย่างซูเปอร์ดราก้อนบอลฮีโร่ที่ใครหลายคนมโนและเข้าใจผิดว่าเนื้อเรื่อง canon เนื้อเรื่องจักรวาลหลัก และมักจะเอาสเกลพลังในนั้น มานับรวมกับดราก้อนบอลภาคหลักด้วยเช่นกัน ซึ่งแน่นอนครับว่าการมาถึงของซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่ 3 ของเบจิต้านั้น ก็สร้างความฮือฮาให้กับดราก้อนบอลไดมาอยู่ช่วงหนึ่งครับ แต่ก็น่าเสียดาย ถ้าใครที่คิดกำลังจะอยากดูดราก้อนบอลภาคล่าสุดอย่างไดมะ และคิดว่ามันจะต้องมีเนื้อเรื่องเหมือนกับภาค GT ภาค Z ภาคซูเปอร์ที่มีความเป็นผู้ใหญ่นะครับ บอกเลยว่าคุณจะผิดหวัง เพราะดูเหมือนว่าไดมะนั้นจะเน้นขายเด็กซะมากกว่า เน้นขายเยาวชนซะส่วนใหญ่นะครับ จนถึงขั้นที่แฟนอนิเมะเนี่ยบ่นกันว่า ถ้าจะเป็นแบบนี้ก็ย้อนไปดูภาค GT เถอะ